สวัสดีทักทายครับผมวันนี้ยาม สายๆครับผมมาถ่ายคลิปเพื่อที่จะลงในระบบนะครับผมผมเปิดโหมดมืออาชีพมาหนึ่งปีครับพี่น้องหนึ่งปี กว่าถึงได้มีรายได้ครับผม บางคนบางท่านเนาะคนที่เขามีความรู้ความสามารถเขาใช้เวลาแค่สองเดือนเขาก็มีรายได้ครับผมผมเจอหลายคนนะครับที่ทำแค่สองเดือนแล้วประสบความสำเร็จและสามารถสร้างคลิปที่แตกล้านนะครับผมแล้วมีรายได้ เข้ามานะครับผมแล้วก็ผ่านการตรวจสอบเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเรียนรู้ก่อนที่เขาจะมาเปิดโหมดนะครับผมการที่เราจะเปิดโหมดเราต้องเรียนรู้กฎเกณฑ์กติกา เอส โอ พี ของเขาให้ดีนะครับผมแล้วเรามาเปิด แล้วก็มาลงคลิปยาวคลิปสั้นไม่ให้ผิดนโยบายของระบบนะครับผมจะทำให้พบเจอความสำเร็จแน่นอนครับเพื่อนๆทำให้เราพบเจอความสำเร็จแน่นอนนะครับผมความพยายามอยู่ที่ไหนความลำบากความเหนื่อยก็อยู่ที่นั่นนะครับ คนขยันนี่จะเหนื่อยครับพี่น้องอาการที่เราจะมาสร้างคลิปเรียวแล้วให้ประสบความสำเร็จนั่นนะครับผม ต้องมีความต่อเนื่องต้องมีความต่อเนื่องต้องมีความสม่ำเสมอต้องมีความเป็นเขาเรียกว่า เป็นจังหวะจะโคนที่สม่ำเสมอตลอดเวลานะครับผม ไม่ใช่เราทำไปหยุดไป แล้วกลับมาทำใหม่แล้วก็ทำไปแล้วก็รอให้เกิดความสำเร็จเองนั้นไม่มีนะครับผมไม่มีทางแล้วครับผมถ้าคุณเปิดโหมดมืออาชีพไว้แล้วรอให้มีผู้ติดตามขึ้นมาเองแล้วประสบความสำเร็จเองนะเป็นไปไม่ได้ <laughs> คุณต้องขยัน ลงคลิปครับผมไม่ว่าจะแนวไหนก็ต้องศึกษาหาความรู้วิธีการลงคลิปทุกแนวไม่ว่าจะแนวตลกแนวดราม่าแนวแนะนำ ความรู้ให้เพื่อนๆอะไรต่างๆนี่ก็ทำไปแต่ตามที่คุณถนัดนะครับตามที่คุณถนัดและที่สำคัญที่สุดคุณเปิดโหมดมืออาชีพคุณจะต้องเอาหน้าตาตัวเองออกมา นำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักให้เพื่อนๆได้เห็นได้ให้เพื่อนๆได้ทักทายครับผมให้ระบบได้จดจำครับผมมีไหมว่าคนที่ไม่ได้เอาหน้าเอาตาออกแล้วจะดังอาจจะมีแต่ผมไม่รู้นะว่ามีใครนะแต่ผมเนี่ย ที่ผมเห็นเห็นมาส่วนใหญ่นะเขาจะต้องมานำเสนอตัวตนที่แท้จริงให้กับสังคมได้เห็นให้กับระบบได้เห็นตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะทำการเปิดบ้านถ่ายทอดสดหรือว่าการทำคลิปต่างๆที่นำหน้าออกมานะครับผมนี่นำหน้าตัวเองออกมาเสนอเสมอนะครับเพราะว่ามั่นใจในความหล่อ <laughs> มั่นใจในความหล่อของตัวเองนะครับผมมั่นใจในความหล่อของตัวเองก็นำเสนอตลอดนะครับในการนำคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับความสำเร็จนะครับพี่น้องมันไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆเหมือนเห็ดนะครับ <laughs> มันต้องก่อมันต้องสร้างมันต้องทำนะครับครีเอเตอร์น่ะหมายถึงการก่อการสร้างการให้นะครับผมเข้าไปดูข้อคำจำกัดความได้เลยนะครับใน แอปต่างๆนะครับผมฉะนั้นเราต้องก่อต้องให้ต้องสร้างต้องเสียสละ ทำเพื่อให้พบเจอความสำเร็จนะครับเจอคลิปเพื่อนก็อย่าเลื่อนผ่านอะไรประมาณนี้ที่เขาพูดพูดกันนะครับ ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดอะไรประมาณนี้นะครับผมในการทำครีเอเตอร์นะครับก็ทำต่อไปนะครับสู้ต่อไปคลิปนี้ทักทายพอประมาณนี้นะครับมีความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีมีความสุขครับ